ว้า
ยังไม่เห็นตอนเข้าปากเลย
กล้องกับเอื้อใหม่นะ เอาเดี๋ยวกล้องกับเอื้อใหม่นะเอามาชน
คู่เราแล้วก็หันไปคู่นู้น
อืม อื
นี่
ม แข่งกันละ
แข่งกันลงโซเชียล
ค่ะ วันนี้เป็นวันที่16สิงหานะคะก็ครบรอบ1
อืม
เดือนพอดีสำหรับ การผ่าตัดเมื่อวันที่16 กรกฎาคม
อืม
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาฉลองครบ1 เดือน หลังผ่าตัดซึ่งอาการของแม่ดีทุกอย่างค่ะตอนนี้ก็เดินได้แล้วนะคะขอบคุณคุณพ่อที่ให้กำลังใจ โอเค
พ่อบอก
ได้เหรอ
พ่อไข่ตุ๋นมาแล้ว
บังคับ
พ่อหยิบไม่ได้หรอก
ได้ทำไมเล่า พ่อแข็งแรงจะตาย
ไข่ตุ๋นของคุณพ่อมาแล้วค่ะ
อ๋อ
กินด้วยกินด้วย ไม่เอานะบอกเลย
เอามาเรียงไว้เลยค่ะ มาเรียงต่อจากไข่ตุ๋นนะคะ
โอ้แต่เดี๋ยวมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะแม่
ก็โอเคแหละ
หน้าตาน้องดูน่าสงสารมากเลย ใช่ใช่ น้องดูน่า
เหนื่อยจัง
ได้เวลาที่แม่จะรับประทานแล้วค่ะ
อ๋อไข่ตุ๋นแม่ด้วย ครับ นี่ ไข่ตุ๋นแม่ด้วยลืม
แม่ยังไม่ได้
น่ากินเลย นี่ไข่ตุ๋นพ่อกำลังจะกินแล้วเอ้ย
เย่เย่เย่
เนี่ยเราลุ้นพ่อกินไข่ตุ๋นนั่นแหละ มา
แม่คะ
ลุ้นพ่อกินไข่ตุ๋นนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอาเนื้อพ่อ
เอาละ
พ่อเอาบางๆได้ไหม
เอาใจเย็น
เบลถ่าย TikTok ไข่ตุ๋นแม่กินไข่ตุ๋นหน่อยดิเอ้ยกินแม่นี่หน่อย
มาแล้ว แก อุ๊ย พ่อกินไข่ตุ๋นแล้ว
ของแม่ของแม่
โอเคไวมากไวมากเลยแล้วพ่อกินแล้วเห็นไหมเนี่ย พ่อกินไข่ตุ๋นแล้ว
แม่ค่ะ
นี่ของแม่
แม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า กินหน่อยที่นึงหน่อยที่นึงหน่อยกินให้ดูหน่อย
อย่าเร่งเขา
เอ้ยดูสิ
เยี่ยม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 
พ่อกินไข่ตุ๋นน่ะว้า เจ๋งเจ๋ง เจ๋งเจ๋งโอ้เล็บยาวจัง
วันหลังไข่ตุ๋นเซเว่นต้องเข้าแล้ว
นี่ เยอะเกิน กลับบ้านไม่แพง อ้าวนี่แอบ อัดไว้ ดูสิเอาพ่อกับแม่กินไข่ตุ๋นด้วยกันให้ชนไข่ตุ๋นกันหน่อยสิ พ่อกับแม่ชนไข่ตุ๋นกันหน่อยสิ มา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  พ่อกินจะหมดแล้วเนี่ยแม่ยังไม่ได้กินเลยมาเร็ว แม่กระดึบกระดึบมาใกล้ๆพ่อหน่อยนี่อัดวิดีโอนะคะ มามามา
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นค่ะ
เอ๊ะชนไข่ตุ๋น
เพื่อสุขภาพค่ะ
มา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 
นี่ก็น่ากิน
อันนี้คือยูเหรอ
เนี่ย
โอเค
สี่คำแล้วนะ
ค่ะ
อ่า
พี่เบลเค็มอ่ะ
อีน่ารัก
ไม่หวานอันนี้คือไม่คือเลย
ไม่น่ากินเหรอ
เอา แต่เบาบางนะลูก
อ๋อ
เหรอ
ให้มันขึ้นฟองแต่ว่าเบลก็ใส่ขวดเขย่าเขย่าแล้วง่ายเลย หยิบให้หน่อยสิ
เดี๋ยวสิคะใจเย็นๆนะคะ
อ๋อนี่มี เครื่องจักรทำวาซาบิ
ตายเล็บพันกันหมดแล้วค่ะ
ว้าว
เนอะเนอะจุ
อ๋อพ่อกินหมดนี่เลยอ่ะ แต่หน้าแบบ กินแล้วนะกินแล้วนะ คุณแม่มาเพื่อปลาไหลนะคะใช่ไหม
แม่ค่ะอันนี้ยังไม่ได้กินนะคะ
ค่ะค่ะ พอแล้วลูกพอละพอละ
แม่มาเพื่อปลาไหล
เล็บหายหมด
แม่มาเพื่อปลาไหลนะคะ
ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวมาทางสายพานอีกรอบนึงนะคะ ขอบพระคุณ
ทานไปแล้ว4นะคะกำลังต่ออีก2 ค่ะ
โอเค ของทอดของทอดของทอด ของทอดเด็กอ้วน
เด็กอ้วนยังไม่ได้กินเลยขอกินคำหนึ่งได้ไหม
กินเลย
ไปแล้วนะ
พี่จะกินแล้วด้วย ของดีของซูชิโร่เอามา
เอาไว้ของพี่นะคะ
ไม่กินผักมาไว้ที่ไว้น้องไก่น้องไก่ เอามายังไงไม่กินผักไม่กินกระเทียมอ่ะ ก็ดีก็ดีดีกุดกุดกุด
สวยงามเลย โตมายังไง
ขอโทษค่ะ กินนะ
ขอกินคำหนึ่งก่อนนะ
กินโชว์ได้
ปิดวิดีโอใช่ไหม
ยัง
พ่อบอก ปิดวิดีโอ
ไม่ให้น้องให้น้องกินสักคำหนึ่ง ไม่พูดได้นะขำๆให้เบลเป็นคนไม่แคร์เรื่องโซเชียลนะ
เอาแล้วนะคะ
มา
หนึ่งสองสาม
เต็มกระเพาะพอดี
พรุ่งนี้อีกรอบไหมคะ
เออมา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  ยูอะสั่งกุ้งมายังไม่ได้กินเลยนะยูนะ
ใครสั่ง
ยูเป็นคนจะบอกว่าอยากกินกุ้ง
ไม่เอา
ชุบเกล็ดขนมปังทอด อ่ะยูเป็นคนอยากกินกุ้งชุบเกล็ดขนมปังทอดแล้ว
อื้อหือ
วาซาบิวาซาบิ มันอร่อยตรงนี้แหละ
มันร้อนมากมันร้อน
อ๋อ
อันนี้อร่อยสุดค่ะ
อืม โอ้ย พี่ไม่กินอันนี้อ่ะไม่กิน
อ๋อไม่กินกุ้ง อันนี้น่าจะมัน
อันนั้นของหนูอันนั้นของหนู
ข้าวน้อย
มันก็น้อยอ่ะ ใช่ พ่อสักอ๋อ
ไม่ได้ภาพกินไม่ได้
ไอ้พ่อกินหมดถ้วยเลยอ่ะดูดิ ว้าว
โอ้ข้างล่างมีแฮมเหรอ
พ่อกินหมดถ้วยเลย นี่กำลังต่อสู้กันว่าพ่อกินไข่ตุ๋นหมดถ้วยกับแม่กินคนเดียวปลาไหล
บุฟเฟ่ต์อร่อยอร่อยจริงค่ะ
<laughs> มันบุฟเฟ่ปลาไหล เกลี้ยง
มีปลาด้วย
วันนี้กินไปแล้วกี่จานคะ
5 จานค่ะ
อืม มาทางแม่นะแม่ก่อนแม่ก่อนวันนี้กินไปแล้วกี่จานคะ
แม่ล่ะคะปลาไหลล้วนๆ9ค่ะ
เลขมงคลอ่ะคุณพ่อกินไปแล้วกี่จานคะ เกลี้ยงด้วย ไข่ตุ๋นหนึ่งถ้วยสุดยอด
วันนี้คุณเมลกินได้กี่จานคะ
เป็นไฟให้หนึ่งจาน
โอ้
กับกุ้งทอด
ช่วยกินหน่อยได้ไหมคะ
กับกุ้งทอด
ช่วยกินหน่อยได้ไหมคะ
กุ้งทอด มีคนไม่ช่วยเลย
ไม่ไหวแล้ว เขาทำหน้าเครียดหรอไม่เครียดหรอ